ฟัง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 ไอ้เหี้ยแพ้กูสาบานเลยไฟตรงมึงก็แพ้เด็กเหี้ย
แค่นี้เหรอมึงเล่นได้แค่นี้
ปืนมันก็ทำเหี้ยอะไรไม่เป็น
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยปืนสองตัวจริงเปล่าไอ้สัตว์เหี้ยกูเห็นแลยิงกันไม่โดนเลยควายเหี้ย
เฮ้ยมึง
ชอบจัดเลยเอ้ย
ยังไม่มาอีกเหรอ โอ้พี่ยูมันไม่เอาแล้วมันกินเมามันเออแล้วไอ้เหี้ยสมองอ้องแล้ว
ลูกลูกหนึ่งลูกหนึ่งเดี๋ยวที่เป็นเอ็นนะ
ไปนัวดิไปนัวดีกว่าลูกสองดีกว่า ไปตีดีกว่าป่ะป่ะป่ะลูกสองลูกสอง
พี่คะ
เข้ารอเลยไหม เข้าลูกสองเลย
กูเข้าละกูเข้าละ
สองสองสอง
โอ้โห เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ไม่เป็นไรมั่วมันงานนะ
นี่คือเชี่ยอะไรเนี่ย มามาเราวิ่งในวงเลยเราวิ่งในนัวแม่งเลย
เขาแต่เขาลั่นกันนะอย่าอย่าอย่าดีกว่าไหมจะโดนกินเขาลั่นกันอยู่เขาเล้ากันอยู่ด้วย
โอเคโอเคเขาลั่น
ใครอะชิโร่กับไอ้ THE RIPPER เหรอ
แม่งโหดว่ะ
เขาเล้ากันอยู่
ไม่ต้องเข้าใจว่า ชิโร่มีฝีมือส่วนริปเปอร์มีของเยอะ แต่เกาะ
ไม่ทันไหนเฮ้ย
พี่เฟยใส่เกาะเอ้ยอย่าตีเล่นเลยพี่เฟย
เราเราเรามั่วบ้านงานเนี่ยทำไมเรามากันแค่นี้เนี่ย เฮ้ย
นี่แหละ
airdrop ได้ยังก่อน
เฮ้ย
มันออก airdrop ได้ยัง
ปกติแล้ว
คุยดีๆนะรีบไป เฮ้ยกูเจอโคนันนี้อะ
เดี๋ยวเขาขึ้นอย่างไรเลย
ดูไอโซดี้ดีพี่นนท์พี่นนท์
กูเห็น
เฮ้ยทำไมชิโร่ไม่ใช้ปืนยิงเหรอวะ
ไอ้นี่ใครเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้โคนัน
โนบีครับ
เขามั่นใจใครอ่ะ
ไม่เคยได้ยินปะ
ยินไม่ละขนาดเขาเล้าแบบว่า
เอาทำไมพี่เบย์มีผมอ่ะ ทำไมพี่เบย์มีผมอ่ะ
กล้าเอาเปล่า
ไม่แล้วทำไมมึงมีเขาอ่ะ
หล่อตาย
มัน
ห้ามบัฟห้ามใช้ airdrop เลยไม่น่าจะมีอะไรหรอกมั้ง
ว่าจะ เรากันหาหา
ฟังไว้เหี้ย
หัวแก๊งเขา ไอ้นี่กันน่าจะไม่มีปัญหาหรอก
เรื่องจำนวนคนแล้วน่าจะไหวอยู่นะพี่นนท์
เราคนนั้นอะไรคือใครเนี่ย
โซดี้ครับ
ไหวอยู่นะพี่นนท์มึงไม่ดูสภาพเลย
โนบีขำอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เราเล่นร้านด้วยกันตลอดทำไมทำแบบนี้มันต้องขำกัน มันต้องทำแบบนี้กัน
ไม่ค่อยแตกหรอก
มันคืออะไรโนบีพูดเยอะคืออะไร
เหมือนมินเนี่ยนมินเนี่ยนตัวม่วงอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันมัน มันห้ามบัฟห้ามแซน airdrop ไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ย
จังหวะนี้ปรับก็ปรับอ่ะพี่อย่างเงี้ยจังหวะเนี้ย
กูขอไปฟังก่อนนะฟังต่อก่อนนะ
เออกำลังสนุกกำลังสนุก
ริปเปอร์ริปเปอร์ริปเปอร์หน่อยเว้ย
ไอ้เหี้ยคนไทยจัดเลยกู ตัวมึงลำมึงโดดแล้วนั่งดิเอ้ยใครเนี่ยไอ้เสื้อขาวเนี่ย หัวไอ้หัวกระต่ายเนี่ยใครวะ
เซ็กซี่เป็ก
ลืมกันแล้วเดี๋ยวนี้
แต่งตัวได้ไอ้สัตว์ ไอ้ถึงนั่ง ถึงนั่งดิเดี๋ยวมันโดนบูท
ผมนั่งผมนั่งไม่ได้ผมมันกดนั่งไม่ได้ผมไม่รู้
คิดเยอะคิดเยอะบอกแล้วคิดเยอะ
หมดแล้วป่ะออกมาออกมาหมดแล้วหมดแล้วป่ะเดี๋ยวเตรียมเล่นเตรียมเล่น
อุ้ย
หมดแล้วหมดแล้ว
เฮียสวัสดีบ้า
ยัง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 
ยังยังฟังก่อน
หมดแล้ววะหมดแล้ววะหมดแล้ววะ
ฟังก่อน
มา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  เฮียเขาบัฟด้วยเขาบัฟ
ร้อยอ่ะ
ฟังก่อน
เฮียปล่อยปล่อยเขาบัฟไปก่อนก็ได้
มีเปล่าเว้ยหลักการยิงไงควายไม่มีเฮียเล่นไฟตรงๆมึงก็แพ้กูสาบานเลยไฟตรงมึงก็แพ้เด็กเฮีย
แค่นี้เหรอมึงเล่นได้แค่นี้
ปืนมันก็ทำเหี้ยอะไรไม่เป็น
ไอสัตว์ไอเฮียปืนสองตัวจริงเปล่าไอสัตว์เฮียกูเห็นแลยิงกันไม่โดนเลยควายเฮีย สอกจัดเลยเอ้ย
มามายินยินแล้ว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 
มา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 
เร็วเอ้ยไอ้โซนี่น้องชายพี่ไอ้โซนี่
ตาย ตาย กูตายไปเนี่ย โหแกนทำกันนะ โอ้โห
Hiroshi you know what it is บอลสิพวกกู fuck you bitch สู้สีทองพวกแม่งโคตรลิ้นเซฟนั่งไว้ก็จะโดนกูฮิตการต่อยแต่ละครั้งพวกกูไม่ปานีคิดจะบวกพวกมึงคิดให้ดีและกูไอ้ก้าบัตรฟังแดนชิจำชื่อกูไว้พวกกูฮิโรชิฮิโรชิ you know what it is บอลสิพวกกู fuck you bitch สู้สีทองพวกแม่งโคตรลิ้นเซฟนั่งไว้ก็จะโดนกูฮิตการต่อยแต่ละครั้งพวกกูไม่ปานีคิดจะบวกพวกมึงคิดให้ดีและกูไอ้ก้าบัตรฟังแดนชิจำชื่อกูไว้พวกกูฮิโรชิฮิโรชิมาถึงเวลาของไอ้กะมาพังงาดพวกมึงรู้ดีในซัมเดย์กูตัวฉกาจใครที่ไม่รู้จักกูตอนเดินผ่านมึงอย่าประมาทสเต็ปต่อยกูโนหนึ่งเดี๋ยวมัดจะพุ่งเข้าไปที่ปากฮิโรชิคือตำนานที่พวกมึงไม่มีวันลืม